Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Teamfight Tactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Teamfight Tactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น อุ้ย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  Prismatic อะ Prismatic หมดเลยอะ อุ้ยอันนี้ดีกว่าคดีคิดเลขเร็วดีกว่าอยากได้คดีคิดเลขเร็ว มาคดีคิดเลขเร็วมีอันหน้าเล่นแบบเนี้ยโอ้โหถ้าออกแบบนี้แบบกดได้ทั้งวันนะ ตู้ ห้องโคตรมัน ลุย มาครับอ้าย Heartsteel Heartsteel ไม่มีเลยเพราะว่ามันเป็น Prismatic ทั้งหมดถูกต้องปะไม่แล้วบาลีโลไม่เล่นแล้วโอ้โหเล่นทั้งวันเลยใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ออกทวิตรีโลแล้วปะ เปิดคูก่อนเปิดคูก่อน จะเปิดเงินอยู่วะเนี่ยผมอยากเล่นทวิตรีโลอ่ะหกเอ็กซ์โคชเนอร์ทวิตรีโลแล้วปะเล่นหมัด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าผมลงหนึ่งบาทลงปะ โอเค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  โอเค fast แปดแน่นอนถูกปะคือตอนนี้ยังไงก็ fast แปดถูกปะ สาม item หนึ่งสองสามสี่ห้า level up มีบาท up level ได้ไหมอ่ะสี่หนึ่งสองสามสี่ไม่ได้หนึ่งสองสามอะไรจะสองก่อน โอเคมีคนกด level up ป่ะเราเล่นฟ้านะครับตานี้ for sure แล้ว เราได้ level up อ่ะดิ level up ลงอันนี้สี่ sentinel หรอปะ คนนี้ได้วายแต่ว่าเรา level up มาแล้ว บองหูบองหูบองหูวายหน่อย โบะ เฮ้อ ฮือ ตรงนี้เรากดห้าได้เลยถูกต้องปะ ชนะอัพบาทซื้อบาทได้เก็บบาทไว้หนึ่งตัวมันใช้ได้มันใช้อีกนานเลย position อย่างเดียวแล้วตัดสตรีให้ได้เยอะที่สุดอันนี้อีเวนต์ชาวถูกปะฮอช แต่เฟก carry ได้นะ no diff อยู่แล้วแต่ให้ไคสามมันพุ่งไปทางขวาแล้วก็คาวได ไคสามมันพุ่งขวาอยู่แล้วจากการเล่นทีทีมานี่ไงแล้วคาวไดก็มงนี่ไง โธ่ ก็แพ้อยู่ดี โอ้ยม้ากดห้ามาแพ้ม้า นี่ไงหลบไอ้สักจุกเอาหน่อยโอลาคุ้ม ว้าว ห้า หกเจ็ด แพ้สี่แพ้ถ้าขายขายอันนี้อันนี้สามแพ้ไว้โลแน่นอนถูกปะ ชีดโลเอา tempo ปะโลเอา streak ปะโหแต่เสี่ยงมากเลยอะไม่อยากทำเลยวะห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหืมผมหืมไม่โลไม่ไม่ ยอมอีคอนระเบิดดีกว่า พี่ครับอากาลีทู damage กับ เค ดี เอ ในร้านค้ามีกี่ตัวครับมันเป็นตัวเดียวกันครับมันเป็นตัวเดียวกัน รวมกันรวมกันครับสิบตัวใช่ใช่ใช่ รวมกันรวมกันนะ มันคือตัวชั้นอีกคนหนึ่งใน multiverse เราแพ้เนี่ย แพ้เพราะเราไม่ roll ทุกคน ใช่ด้วยแพ้โอเค โอลาฟซามเห็นปะ แย่แล้ว แต่กันพลิกด้วยไม่น่าเหลืออะไรให้เรานะ <laughs> ไม่น่าเหลืออะไรให้เรา โอเคอินเวนชาว
Careful, this pack's a wallop.
ผมขายได้ตัวหนึ่งเหรอปะ เซตอีคอน ผมได้ป๊อปปี้ผมไฮโลได้ป๊อปปี้แผ่นนี้เขาเล่นอะไรกันคะ รีอิงนะครับ แพ้สามดาวแพ้พังโอ้ พังมันเก่งเกินไปครับอย่างที่พี่บอกนะ ทิ้งเก่งเกินไปครับยิ่งโลยิ่งเก่งอ่ะถ้าสามดาวหลายๆตัวบางคนบอกว่ามันชนะบอร์ดฝานายได้เลยนะ ป๊อปปี้นี่ทำเงินเราจมแต่ว่าไม่เป็นไรมันแบบ มันเก่งอ่ะตัวมันเก่งอ่ะ เสียดายน่าจะมาตั้งแต่ stage ที่แล้ว สามแพ้สองแพ้แล้ว อัพสักตัวเราอัพอยู่แล้วป่ะเก่งมาก เวลหน้าคือใครสารถูกปะอัพได้ไหมอ่ะสี่ห้าหกเจ็ดไม่อัพอ่ะคุณได้ฮาร์ฟสติลธรรมชูต แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองไม่ได้ ทุบทุบ โอ้แพ้ดิแพ้ดิ โอ้ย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 ทุบทุบ อ้าวทำไมหันไปทุบนั่นนะ หนู เดี๋ยว สองเลือดเหลือเท่าไหร่ยี่สิบ หนูไม่น่ารักแล้วหนูไม่น่ารักแล้วนะเราเป็นผู้เล่น Heartsteel แล้วคือแผ่นเนี้ยครับแนะนำนะถ้าเล่นแพ้ stage แรกไงก็ไปจบ reroll เพราะว่าขึ้นแปดมาไม่มีเงินแน่นอนครับ นอกจากจะแบบ econ มาได้อเมน econ แรกอะถึงเราจะเล่น fast แปด หรือแบบเปิด opener Heartsteel อะส่วนตัวพี่แนะนำถ้าไม่เล่นเอาที่หนึ่งเอา top four ก็เล่น reroll ครับ มันแต่ง่ายๆอะเออ ปล่อยให้เขาเล่น คือบางทีทีทีมก็คือการที่เราไม่ต้องเอาที่หนึ่งอะ ไม่ต้องที่หนึ่งเสมอไปก็ได้ชีดขาดทุนหนึ่งบาท เราเล่นไม่จำเป็นต้องเอาที่หนึ่งเสมอไปก็ได้ เรามีโอกาสเจอพี่เทกดหกใช่ปะ ผมกดเวลผมแค่ลงตัวนี้เหรอมัน value เหรอวะไม่กดอยู่แล้วไปครับกดเวลเพื่อลงไคซ่าหรืออะไรเงี้ยเงิน econ ผมจมผมไม่ได้ tempo ต่ออยู่แล้วผมแพ้มา ผมแพ้ต่อได้วะ ผมยอมอยู่เลเวลห้าดีกว่า โอ้จูแสง จูลุงแล้วก็โอ้ไอ แล้วมีคน contest กับเราหนึ่งล้านคน คือประเด็นเรา level up แล้วเราจะหาเจอหรือเปล่า พี่อยู่ rank อะไรครับอยู่ Master ครับสูงสุด Grandmaster ครับ Twin Terror โอ้ไม่ทันแล้วได้หยิบ level up มา Twin Terror เอสเรียวปะล่ะ บ้าเนี่ย อามาสิบอยู่แล้วนี่อุ้ยออกแจ๊สมา
I've got a good feeling about this.
อย่าเอาเวลเลยอ่ะ ซื้อมาเล่นก่อนดีป่าวะเนี่ย ซื้อมาเล่นก่อนดีกว่ามั้ง เผื่อ drop econ ปะ เราเป็น Heartsteel ดิ โอ้ ตายก่อนได้เนี่ย level up แบบนี้ level up lose streak โอ้ my goodness สามรอบตึงๆ เหมือนอ่อนลงอีกนะอ่อนลงกว่าเดิมมาเนี่ยถูกปะผมต้องเล่นฟ้าสี่สี่สองอ่ะแพ้ทั้ง stage เลยแล้วกันนะ วันนี้มา ผมเหมือนไฮโลก๊อปปี้น่าจะ stabilize กลายเป็นว่าไม่ใช่ ชนะปะเนี่ยชนะ econ ผมดิ้นแล้วนะ แพ้อยู่เนาะ เจ็ดสิบแปด อิสราเอล คอปปี้บูบัฟวะ ไหม ไม่น่าได้ปะ คอปปี้บูบัฟ ผู้เล่นแจ๊สแต่กำเนิดเออวันนี้ทำไมมันออกแต่แจ๊สอะถ้าหยิบเลยไม่ว่ามาแล้ว <laughs> ผมไม่เขียนเล่นคอมซ้ำๆให้ทุกคนดูนะ อยากแทงมากอยากแทงมาก สวัสดีครับอ้ายสวัสดีครับสวัสดีมารีเนียเบดออฟอาชนานะครับสวัสดีครับ เราแพ้โอลาฟาสถูกปะ ตายก่อนนะเนี่ยโอ้บาทหนามากใช่บาทอะบาปอะตอนนี้บาปหนาแล้วไม่ใช่บาทหนาบาปหนาเล่น Heartsteel ไม่เคยทำให้ผิดหวังทุกคนให้คนหนึ่งได้ปะ
I've got a good feeling about this.
อย่าทะเลอร์ทะล่าชนะนะผมทาพิชั่นคอมแบบบลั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 บสวัสดีเฮลมีจีซ่าครับสวัสดีครับผมดูคลิป ที เอฟ พี่แรงผมเอ็มผมเลือดไม่ลดเลยร้อยสามสิบโหดมากขอบคุณครับอุ้ยยินดีครับยินดีครับเกี่ยวนะ ที เอฟ ที เอฟ แผ่นนี้นะเลือดร้อยสามสิบโอ้ my god ทำได้ไงเก่งมาก มันไม่ใช่เบต้าเลยเขาแล้วสิครับโหเล่นเก่งเล่นเก่งจัง แต่ก็เคยเห็น ที เอฟ บินห้องล็อบบี้ได้อยู่นะ แพ้เหอะขอร้องเหอะถ้าแบบทะเลทะล่าชนะไม่เอาแล้วพี่ขอร้อง อย่าชนะโอ้ยคอนกูระเบิดแล้ว ที่ผายแล้วชนะโอ้สตรีกสตรีกฮึบคุณลอส เอื้อ ล้างไม้ล้างมือให้เรียบร้อย
Perks is here.
Wait, hold up. We didn't pay for this.
Out of shadows into the spotlight.
ผมขึ้นเวลได้ยังผมว่าผมโลอยู่ดีปะผมเล่นห้าได้หรือปะ จูเก่งอะดิ ผมต้องโลไหมอะผมขึ้นเวลแล้วกันนะผมว่าบอร์ดผมโอเคแล้วมีสามแพ้ผมโลทีนึงได้หรอปะ ว่า เฮ้ยแพ้เหรอ ฟ้านายไม่ได้เหรอเนี่ย
How about a serenade? Let's give 'em a show.
ผมไม่มีเซตอะดิเอสเรียผมไม่สองเอสเรียในวงได้ปะ เอสเรียในวงผมมีเคนเคนผมสองได้เล่นได้อยู่ไม่มีใครเล่นก่อนหน้านี้มีคนดิสโก้รวมผม top สามหนึ่งคนเลยอ้าวเหรออุ้ยเซตว่ะ เอสเรียวะ ผม drop ได้ใช่ปะไม่เอาห้าฮาสติลหรือเล่นห้าห้าฮาสติลตรงนี้มันเก่งกว่าวะแต่ damage ผมดูขาดขาดอะผมอยาก roll อีกวะ ไม่รู้ดีกว่าหรือเปล่านะ รักษาผมแพ้รักษาไม่ไงว่าแล้ว พร้อมเราแบบ แพ้รักษาชีพเนี่ยตายห่าเลย ขึ้นเวลไม่ไหวอะตายก่อนเนี่ย เขาล็อกด้วยว่ะ <laughs> ไอ้เฮียป๊อปปี้โคตรสาม นี่มันควรโลป่ะวะ แต่ว่าผมไม่อยากโลแล้วอ่ะผมอยากฟ้าแล้วก็จริงหน้าโลเอสเรียวสอง อันนี้คือเล่นโลภแหละ แต่ถ้าแพ้ก็คือตัวเองเล่นโลภอ่ะ อยากฟ้าอะดิ ขึ้นเก้าไม่มีเงินโลอยากได้เอเรียวสองอะดิเพราะว่าผมแซงอีกเทิร์นหนึ่งแล้วผมขึ้นเลย แล้วก็สวดมนต์ผมมี Ascension น่ะผมหาฮอตกันเบสได้วะอันนี้ติปโก้เป็นหนึ่งผมเล่นเอาที่หนึ่งนะบอทโฟได้ไม่เป็นไรผมเล่นเอาที่หนึ่ง นี่กันเบสได้ บูบัฟได้ปะบูบัฟ ไหวเปล่าวะเนี่ย คนหนึ่งเขาโลผมไม่โลดินี่ผมวัดใจจัดเลยนะผมลงอัพเวลลงเอ็นหลอดเพิ่มได้ เล่นโลภเกินว่ะผมว่าไม่ไม่ควรนะ อย่างน้อยต้องเอสเอลสองสตรีมีไลท์น่าจะดีกว่า แต่ดูเลยป๊อปปี้มันซามาดิคอมเราอะ หนึ่งวีเก้าอะ ขาทัจะสามทุกคน ขาทัจะสาม ขาดตัวเดียว อันดับสามบลู ทุกคนประมาทเลินเล่ออ่ะ สามแพ้ เราเจอไปแล้วดิ ไม่ที่หนึ่งแล้ว <laughs> อย่างนี้เล่นเอา top four อ่ะ แต่แต่ดวงนี้หน่อยเราคือเราคือเจอไปแล้วเว้ยทุกคนเราเจอไปแล้ว เนี่ยความซางของป๊อปปี้อึ๊บอึ๊บ ไม่ไหวดิ โอ้นิดเดียว ถ้าวนเจอคาทัดรัวๆก็แพ้อยู่แล้วถูกปะต้องลงหนวดปลาหมึก ไอ้นี่ไม่เกี่ยวถูกปะ เฮ้อ สงสัยว่าทำไมเราขึ้นเก้าล่ะครับก็ กะจะเล่นเอาที่หนึ่งอะครับก็เลยขึ้นเก้ามาหวังว่าแบบโอเคเดี๋ยวเราไปเล่น Legendary Comp ได้ใช่ไหมแต่ว่าเมื่อกี้มี คาทัสสามแล้วอะ ก็คือดับฝันที่หนึ่งเราแล้วถูกปะ ดับฝันสลายเอื้อ อ้าว ก็คืออย่างน้อยเราต้องไม่เจอคนนี้อะรัวๆ โอ้ pentakill pentakill อะ โอ้ my god ที่ห้าเนี่ยถ้าวนเจอนั่นบ่อยๆก็กูตายดิ
Shadows into the spotlight.
โอ้ยแล้ววนเจอคาทัสสามอะไรวะเนี่ย คือแบบไม่ เฮ้ยครับ จ้า ฮูฮูฮ่า เฮ้อฮ่าฮูฮี เฮ้ย มาดิวะไอ้คาทับสามตัวปลอม ตัวปลอมก็ไม่น่าไหวนี่ไง บรกลัวป๊อปปี้สามอ่ะเจอกัน เรียวสาม อะไรก็ได้ลูเซียนได้ ฮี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 ไปหน่อยข้างบนอ่ะเดี๋ยวลงไป เดี๋ยวลงไปรับเดี๋ยวลงไปรับ ป๊อปปี้เราสามได้ปะ อุ้ยโดนแอสเซนชั่นล้วงอะไรที่ปากอะ ต้องยืนกลางว่ะ ไม่นี่ไม่ได้แวลูแอสเซนชั่นโอ้ยพลาดแล้ว มิสเพย์มิสเพย์ โอเคบอย อุ้ย นี่เขาแพ้ใครอ่ะ มึงบ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ยเกมบ้าปะเนี่ย เอาใส่เข้าไปอะ Ascension อะอย่ามาฟังอะมันต้องได้สักฝั่งเว้ย <laughs> บ้าปะเนี่ยทีที ป๊อปปี้มากกว่าคาชาร์จป๊อปปี้เอาให้เออป๊อปปี้เอาให้อะเป็นไง อัพ ไม่เราไม่เก็บตังค์วะอุ้ยทุบของทุบของขอโทษที่มินขอโทษที่มิน ทุบทุบได้ทุบได้ เอ๊บ ชี้ไม่
You best stay down. How about a serenade?
ลูกจะเอาอะไรนี่ ไปไปเจาะด้วยตัวเองด้วยลูกโอ้ยคาถาสามคาถาสาม เฮ้อ เดี๋ยวแปลกๆปะ เอาหนู คาถาน้อง น้องเออ โอเค ไอ้ที่มันเกมมันเกิดอะไรขึ้นกับ tft วะเนี่ย เอา อะไร <laughs> ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน เกมบอกไม่ต้องจัดแล้ว position ได้ใช้ Ascension แน่นอนใช่ เอ้าคาทัดน้องเออคาทัดน้องอะ อะไรวะเนี่ย ป๊อปปี้โคตรเก่งเลยลูก ทุบไม่หยุดหยุดไม่อยู่แล้วเว้ยเฮ้ยโดนล้วง สร้างคอนเทนต์ซะแล้วเออจะไปสร้างคอนเทนต์ซะแล้วโดนลวงปะ ผมอยากอยู่เอา Ascension น่ะ ได้ไหมได้ไหมอ่ะ ที่ป๊อปปี้มันเก่งเกินไปว่ะ ลงกี่โมงครับอ้ายเอ่อสามทุ่มครับใช่ไหมพี่ตั้งไว้สามทุ่มปะสามทุ่มกว่าๆครับ ขึ้นสิบ ไปเม้มปากกันละ BeeChilling ไปนั่งเม้มปากกันละ ได้คลิปได้คลิปเออได้คลิป เอ้าลืม เมื่อกี้มันแอปพลิเคชันมันพอป่าวะถ้าไม่พอผมไม่สนใจ วะ เก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่ คือพี่เท่เขาจะโลอะไรอ่ะ ถือหมดเลย <laughs> กูถือหมดเลยโลอะไรอ่ะถือทุกอย่างพี่เท่ไม่เอา
Break. Let's dance.
ไม่แพ้ว่ะเดี๋ยวนะ แพ้ปะ
We are not one soul. We are many.
จินสอบจินเฮดไลเนอร์ พีตีตัวหนวด โอเค ผมไหววะ ตึงๆอ่ะ วู้ มาว่ะ ศึกของเลเวลสิบเออศึกของเลเวลสิบอ่ะ อย่าฮือขาทับสามอะไรวะเนี่ย